คนใช้ WhatsApp เตรียมเฮนะคะ เพราะว่าสามารถใช้งานบน iPad ได้แล้วค่ะ เป็นข่าวใหญ่มากๆนะคะสำหรับคนที่ใช้งาน iPad ทั่วโลกเลยหลังจากที่ก่อนหน้านี้รอคอยกันมาถึง 15 ปีเต็มนะคะ ในที่สุดนะคะแอปพลิเคชัน WhatsApp นะคะก็ได้เปิดตัวแอปพลิเคชันนะคะสำหรับ iPad ออกมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วค่ะ ทาง Meta ก็ได้มีประกาศเปิดตัวนะคะ WhatsApp สำหรับ iPad เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ โดยแอปใหม่นี้นะคะก็จะช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถโทรวิดีโอคอลนะคะได้มากสูงสุดพร้อมกันนะคะ 32 คนเลยทีเดียว สามารถแชร์หน้าจอได้ใช้กล้องหน้ากล้องหลังได้ทั้งคู่เลยค่ะ จากการรอคอยที่ยาวนานนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ใช้ iPad นะคะที่อยากใช้งาน WhatsApp เนี่ยก็ต้องพึ่งพาการใช้งานนะคะ เว็บนะคะเบราว์เซอร์หรือว่าการใช้งานผ่านตัวของเบราว์เซอร์เท่านั้นนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าความสะดวกเนี่ยก็มีน้อยมากๆนะคะ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ WhatsApp นะคะที่เปิดตัวครั้งแรกบน iPhone เนี่ยตั้งแต่ปี 2009 นะคะ แล้วก็ตัวของ iPad เนี่ยก็เปิดตัวในปี 2010 แต่ต้องรอกันนะคะจนถึงปี 2025 เลยถึงจะได้ใช้งานนะคะตัวของ WhatsApp ที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานใน iPad โดยเฉพาะค่ะ โดยนอกจากที่เราจะสามารถใช้งานบน iPad ได้แล้วนะคะ เขาก็ยังมีฟีเจอร์ที่โดดเด่นมากๆในตัวของ iPad เลยก็คือ ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถนะคะใช้ประโยชน์จากขนาดหน้าจอขนาดใหญ่ได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้น โดยมีการจัด Layout นะคะแบบ 2 คอลัมน์ได้ ซ้ายจะเป็นรายชื่อแชทต่างๆนะคะ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นบทสนทนาที่เปิดอยู่ค่ะ แอปนี้เนี่ยจะรองรับการใช้งานในรูปแบบของการใช้งาน Multitasking ได้นะคะ การใช้งานบน iPad OS เนี่ยก็สามารถทำงานได้อย่างหลากหลายค่ะ พร้อมทั้งนะคะยังสามารถใช้งานพร้อมกันกับแอปอื่นๆได้ด้วย นอกจากนี้แล้วเนี่ยตัวของ WhatsApp นะคะสำหรับ iPad ก็ยังรองรับการใช้งานนะคะ Magic Keyboard แล้วก็ Apple Pencil พร้อมกันได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะช่วยให้การพิมพ์และการใช้งานโดยรวมเนี่ยมันมีความสะดวก แล้วก็สบายรวมถึงรวดเร็วได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้นะคะเรามาพูดถึงในด้านของความปลอดภัยกันบ้างนะคะ แล้วก็การ sync ข้อมูล ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวของแอปพลิเคชันของ WhatsApp นะคะสำหรับ iPad เนี่ยจะทำงานร่วมกันกับระบบนะคะที่เป็นตัวของ Multi Device Support ของทางนะคะแอปพลิเคชันของ WhatsApp ทำให้การแชทการโทรนะคะหรือว่าการสื่อสารต่างๆเนี่ยมันสามารถ sync กันได้นะคะทั้งหลายอุปกรณ์เลยไม่ว่าจะเป็นทั้ง iPhone เองหรือว่า MacBook เองนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือยังสามารถคงการเข้ารหัสแบบ end to end นะคะได้เหมือนเดิม รวมถึงฟีเจอร์ Chat Lock เนี่ยก็ช่วยป้องกันการสนทนาให้มันมีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น ผ่านลายนิ้วมือหรือว่ารหัสผ่านยังสามารถทำได้อยู่ค่ะ โดยเหตุผลที่เราต้องรอนะคะแอปพลิเคชันนี้อย่างยาวนานเนี่ยเหตุผลหลักๆ ก็คือ ในการพัฒนาแอปสำหรับ iPad นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยทาง WhatsApp เนี่ยยังไม่มีเทคโนโลยีที่ sync การสนทนาเข้ารหัสแบบ end to end ได้ค่ะ ระหว่างอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แต่หลังจากที่พัฒนาระบบนะคะ Multi Device Support ออกมานะคะ ได้เสร็จในปี 2021 เนี่ยก็มีการเปิดนะคะให้กับการพัฒนานะคะให้ทางนักพัฒนาเนี่ยมาพัฒนาแอปร่วมกันนะคะในการใช้กับ iPad ได้สำเร็จในที่สุดนั่นเองนะคะส่วนในด้านของการเปลี่ยนแปลงตัวของ Meta นะคะในเรื่องของการใช้งาน WhatsApp เนี่ยสำหรับ iPad ครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะเพราะว่า Meta เนี่ยกำลังมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายในการพัฒนาแอปนะคะสำหรับ iPad เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย Meta ได้มีประวัติที่ไม่ค่อยนะคะให้ความสำคัญกับ iPad สักเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะของในส่วนของ Instagram นะคะที่ยังไม่มีแอปสำหรับ iPad เลยจนถึงณปัจจุบันนี้นะคะแต่ก็มีข่าวลือว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของ Instagram นะคะสำหรับ iPad ก็อาจจะตามมาในไม่ช้านี้ด้วยโดยผู้ใช้ iPad ที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดนะคะตัวของ WhatsApp ได้ผ่านทาง App Store ได้เลยตอนนี้นะคะโดยเพียงแค่ค้นหาคำว่า WhatsApp แล้วก็กดปุ่ม Get ได้เลยเพื่อดาวน์โหลดนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้งาน iPad นะคะที่จะรองรับการใช้งานแอปพลิเคชันที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นตอบโจทย์การใช้งานนะคะที่ support กับขนาดหน้าจอของ iPad และการใช้งานที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นของ iPad นั่นเองค่ะ